สวัสดีครับผมอาจารย์วสันต์ K-LION ครับคลิปนี้นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะครับยินดีมากเลยครับที่จะนำเสนอนะครับรถสามล้อไฟฟ้านะครับตัวใหม่นะครับเป็นพรีเมียมนะครับของ K-Lion ในปี 2023 นั่นก็คือสามล้อไฟฟ้า MEGA ครับรถสามล้อไฟฟ้าตัวนี้นะครับมีรูปลักษณ์นะครับภายนอกที่หลายคนเนี่ยครับมองแล้วมีความพึงพอใจมากนะครับดังนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายว่านะครับส่วนไหนนะครับทำงานอย่างไรมีหน้าที่อะไรนะครับและเป็นอย่างไรบ้างครับไปดูด้วยกันเลยครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เราเห็นนะครับในรถคันนี้นะครับก็คือมิติตัวรถเลยครับมิติตัวรถของรถสามล้อไฟฟ้า MEGA คันนี้นะครับก็เป็นมิติที่มีความเล็กกระทัดรัดนะครับไม่ได้ใหญ่โตมากเกินไปแต่แฝงไว้นะครับด้วยพละกำลังในการขับขี่นะครับแฝงไว้ด้วยการบรรทุกน้ำหนักเนี่ยที่มีประสิทธิภาพมากนะครับโดยทั้งหมดนี้นะครับเราจะมาดูกันเลยนะครับตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยไปถึงด้านท้ายสิ่งแรกที่ผมจะแนะนำก่อนก็คือนะครับรถสามล้อไฟฟ้า MEGA คันนี้นะครับใช้มอเตอร์ brushless ครับซึ่งเป็นมอเตอร์ที่ไม่มีแปรงถ่านครับและเป็นมอเตอร์นะครับที่ใช้แรงแม่เหล็กเหนี่ยวนำนะครับซึ่งมันจะมีระบบภายในหลายระบบนะครับแต่อย่างที่เราต้องการรู้ก็คือว่านะครับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับมีกำลังไฟนะครับสามารถที่จะขับเคลื่อนออกมาได้เนี่ยคือ800 วัตต์ครับและได้รับมาตรฐานนะครับ IP54 ซึ่งป้องกันละอองน้ำนะครับละอองฝุ่นเนี่ยได้ดีเป็นพิเศษนะครับรวมไปถึงนะครับมากับขุมพลังครับซึ่งขาดไม่ได้ก็คือแบตเตอรี่นั่นเองครับแบตเตอรี่เนี่ยครับเป็นแบตเตอรี่ชนิด Lead Acid นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ชนิด MF Maintenance Free ไม่ต้องการการดูแลรักษานะครับโดยใช้กระแสไฟนะครับ 48 โวลต์ 20 แอมแปร์ต่อชั่วโมงเป็นกระแสไฟตรง DC ครับเอาละครับทีนี้เมื่อเรารู้ขุมพลังแล้วใช่ไหมครับเรามาดูด้านหน้าไปจนยันด้านท้ายเลยกันดีกว่านะครับด้านหน้าตัวรถเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตรูปลักษณ์ดีๆนะครับความอ่อนช้อยงดงามนะครับชุด fairing ด้านหน้านี่ครับถูกประกอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้านะครับหรือว่าเป็นตัวที่เป็น full fairing นะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้ในการกันลมนะฮะสามารถทำให้ตัวรถนี่ขับเคลื่อนไปนะครับไม่เสียการทรงตัวด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับชุด fairing เนี่ยนะครับเป็นโพลิเมอร์อย่างดีนะครับพ่นสีนะครับซึ่งสีอันนี้นะครับเป็น primer surface ด้านในและเป็นสีตัวถังมันเนี่ยทำให้ทนต่อแสง UV ได้นะครับเป็นอย่างดีครับระบบไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายทั้งหมดเป็น LED หมดเลยครับอันนี้นะครับจึงทำให้แสงสว่างดีและกินไฟน้อยครับไฟหน้านี่ครับถูกประกอบขึ้นด้วยนะครับโปรเจคเตอร์นะครับซึ่งเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับและรวมไปถึงนะครับไฟเดินทางที่เราเรียกว่า daytime daylight นั่นเองหรือว่าไฟหรี่นะครับรวมไปถึงนะครับมีทั้งไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในตัวเองเรียบร้อยเลยครับทางด้านหน้าครับและถูกครอบด้วยนะครับอะคริลิกที่เป็นใสนะฮะอันนี้ปกป้องทำให้ไฟเนี่ยมีแสงสว่างสว่างอยู่ตลอดเวลาครับชิวกระจกด้านหน้าครับหลายคนคงสงสัยว่ามันจะใสมันจะดีไหม จริงๆแล้วมันคือกระจกจริงที่ใช้ในรถยนต์ที่เราเรียกว่า temper glass ครับซึ่งอันนี้เป็นกระจก safety นะครับนอกเหนือจากป้องกันลมป้องกันนะครับไม่ให้สิ่งต่างๆเนี่ยมากระทบกระแทกเราและเวลาขับขี่เนี่ยถ้ามีฝนละอองน้ำหรือว่ามีกระทั่งว่าแดดเนี่ยก็สามารถปกป้องได้ในระดับหนึ่งทีเดียวครับทีนี้นะครับเรามาดูอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก่อนเมื่อมันมีความพรีเมียมสูงขนาดนี้ดูแม้แต่กระทั่งกระจกข้างนะครับกระจกข้างเนี่ยนะครับมีขนาด big size นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับขึ้นลงสูงต่ำซ้ายขวาเนี่ย ทำให้การมองทัศนวิสัยด้านหลังเนี่ยดีเยี่ยมเลยครับเอาละครับทีนี้ผมจะพามาดูคอนโซลภายในกันบ้างนะครับเมื่อเรามาถึงภายในนะครับโอ้โหดูกว้างขวางนะฮะและสง่างามมากนะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือนะครับเรือนไมล์ครับซึ่งเรือนไมล์อันนี้นะครับเมื่อเราเปิดกุญแจเนี่ยเราเห็นเลยว่านะครับมันจะบอกสถานะไม่ว่าจะเป็นความเร็วตำแหน่งเกียร์สถานะไมล์หรือไมล์สะสมและปริมาณของแบตเตอรี่ครับอันนี้มีครบครันและใหญ่มากสามารถทำให้มองเห็นได้ง่ายสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านสายตาหรือแม้แต่ผู้สูงอายุเนี่ยสบายมากเลยครับถัดมาครับคอนโซลครับคอนโซลภายในเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยครับจะประกอบด้วยกล่องสองข้างที่เราเรียกว่า U-Box ครับ U-Box 2 อันนี้นะครับเราไว้ใช้สำหรับใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กระบอกน้ำผ้าเช็ดหน้านะครับหรือแม้แต่มือถือ gadget ต่างๆเนี่ยกล้องถ่ายรูปอะไรเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับโดยปริมาณด้านข้างข้างละ 1.5 ลิตรครับที่ถัดมาดูนะครับด้านบนกันที่เป็นบริเวณ handlebar เนี่ยนะครับมี collar นะครับสีขาวอันนี้นะครับทำให้รถเนี่ยดูสวยสง่างามขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูด้านซ้ายมือของ handlebar ครับซ้ายมือนะครับอันนี้จะมีเบรกครับเบรกด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นเบรกหลังนะครับสำหรับควบคุม2ล้อหลังนะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งเป็นปุ่มครับซึ่งปุ่มอันนี้นะครับใช้ในการล็อกเบรกมือครับทำให้รถเนี่ยไม่ไหลครับถัดลงมาครับเป็นไฟสูงไฟต่ำลงมาอีกนิดนึงไปเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับและอันล่างสุดคือแตรครับก็มีเสียงดังนะครับกังวานครับทีนี้เรามาดูที่บริเวณด้านขวามือครับขวามือของผู้ขับขี่เนี่ยครับก็จะมีเบรกมือด้านขวานะครับซึ่งใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับป้องกันรถไหลแล้วก็มีปุ่มปรับความเร็วนะครับความเร็วที่1 2 และ 3 ครับซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วของตัวรถต่อมาครับเป็นสวิตช์เปิดไฟรีนะครับไฟหน้านะครับอันนี้สามารถควบคุมได้นะครับและอันสุดท้ายก็คือนะครับด้านล่างนี่เป็นเกียร์ถอยหลังครับหรือที่เราเรียกว่า reverse นั่นเองครับทีนี้เรามาดูกันต่อครับถัดลงมานะครับจาก handlebar ด้านบนเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าจะมีสวิตช์กุญแจครับสวิตช์กุญแจเนี่ยนะครับมาพร้อมกับกุญแจที่เป็น mechanic นะครับและก็สวิตช์กุญแจที่เป็น smart key นะครับหรือบางคนจะเรียกว่ารีโมทคอนโทรลนะครับอันนี้ใช้ในการเปิดปิดแล้วก็สัญญาณการขโมยด้วยครับตรงกลางครับเป็นไฮไลท์นิดนึงแถมครับมีที่เกี่ยวครับเป็นตะขอหลายคนว่าเอาไว้เกี่ยวอะไรก็คือสามารถเกี่ยวถุงอาหารของต่างๆเนี่ยได้เป็นน้ำหนัก10กิโลกรัมเลยนะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้ครับอันนี้ถือได้ว่าดีพอสมควรเลยถัดลงมาด้านล่างครับที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะครับเป็นโพลิเมอร์ครับโพลิเมอร์อันนี้นะครับนอกจากความแข็งแรงทนทานในการเหยียบพื้นนะครับวางของกระแทกต่างๆแล้วเนี่ยยังเพิ่มความสวยงามให้แก่ตัวรถครับด้านขวานะครับของผู้ขับขี่เนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีแป้นเบรกนะครับแป้นเบรกอันนี้นะครับใช้เท้าเหยียบครับเพื่อทำการเบรกหลังครับซึ่งใช้งานควบกับเบรกที่มือทางด้านซ้ายนะครับซึ่งอันนี้ให้ความแม่นยำในการเบรกได้ดีเยี่ยมเพิ่มขึ้นครับเอาละทีนี้เรามาดูส่วนกลางตัวรถกันหน่อยหลายท่านคงจะมองเห็นนะครับว่ามันจะเบาะนั่งใช่ไหมฮะมันมีกี่จุดกันล่ะเรามาดูกันเลยนะครับด้านหน้าสุดใต้ขาผู้ขับขี่เนี่ยจะเป็นเบาะเด็กครับซึ่งอันนี้สามารถให้เด็กเล็กนั่งได้ครับอันนี้สะดวกสบายนะครับถัดมาครับเป็นเบาะผู้ขับขี่ครับถัดไปอีกเป็นเบาะผู้โดยสารครับซึ่งมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับนั่งได้สบายรวมถึงพนักพิงเบาะผู้ขับขี่เนี่ยเราสามารถที่จะยกขึ้นเพื่อปรับข้างใต้เนี่ยนะครับให้เป็นที่ไว้ของนะครับเก็บอุปกรณ์สัมภาระได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า15 ลิตรครับซึ่งอันนี้นอกเหนือจากการบรรทุกของแล้วเนี่ยเรายังสามารถพับเบาะ180 องศาเพื่อทำการปรับเบาะผู้โดยสารเนี่ยให้เลื่อนมาข้างหน้าได้โดยมีปุ่มปรับอยู่ที่นี่ครับนะครับเมื่อเรากดที่ปุ่มปรับนะครับเราก็สามารถเลื่อนเบาะมาช้าๆนะครับ เมื่อล็อกแล้วเนี่ยก็จะสามารถนั่งได้สบายขึ้นครับเบาะมีขนาดใหญ่นะครับคนตัวใหญ่ๆเนี่ยน้ำหนักเป็น100โลนั่งได้สบายเลยนะครับและมีพนักพิงหลังพนักพิงแขนเรามาพูดถึงเรื่องน้ำหนักกันแล้วเนี่ยหลายคนอยากจะรู้ไหมครับว่าน้ำหนักของตัวรถเองเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ180กิโลกรัมแต่มันก็สามารถบรรทุกของได้อีก180กิโลกรัมทั้งคันเช่นกันดังนั้นเนี่ยทั้งน้ำหนักตัวรถกับน้ำหนักของบรรทุกรวมกันเนี่ยโอ้หลายร้อยกิโลนั่งสบายเลยนะครับทีนี้ถัดลงมาข้างหลังครับหลายคนคงสงสัยว่าไอ้ดำๆนี่มันคืออะไรนะครับมันคือกล่อง U-Box อีกอันหนึ่งครับที่บรรจุสัมภาระภายใน U-Box ด้านหลังเนี่ยนะครับบรรจุได้อีก15ลิตรครับและก็สามารถที่จะปิดล็อกได้นะครับโดยใช้กุญแจที่นี่ครับด้านซ้ายมือด้านขวามือครับจะเป็นบังโคลนครับบังโคลนโพลิเมอร์เนี่ยป้องกันสิ่งสกปรกป้องกันหินดินทรายน้ำเนี่ยจะกระเด็นมาโดนผู้ขับขี่นะฮะรวมไปถึงแค่นั้นยังไม่พอครับด้านบนของที่เป็นบังโคลนเนี่ยนะครับยังติดตั้งชุดไฟท้าย LED ที่ผมบอกนะครับเป็น LED รอบคันชุดไฟท้ายเนี่ยนะครับมีทั้งไฟท้ายนะครับไฟเบรกซึ่งเป็นหลอด LED สีแดงครอบแดงนะครับยังไม่พอครับยังประกอบด้วยไฟหรี่และไฟเลี้ยวครับซึ่งอันนี้จะอยู่ในชุดเดียวกันทั้งหมดเลยเพื่อความสะดวกสบายและมองเห็นได้ในระยะไกลเพิ่มความปลอดภัยได้อีกครับทีนี้นะครับถัดลงมาเลยด้านท้ายรถเนี่ยนะครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ทีแรกก็คือมอเตอร์ brushless อยู่ที่บริเวณนี้มอเตอร์ brushless เนี่ยนะครับนอกเหนือจากทำงานการขับเคลื่อนแล้วยังทำงานร่วมกับเฟืองท้ายที่อยู่ใต้นี้นะครับซึ่งอันนี้จะมีฝานี้ครอบไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งกีดขวางหรือสิ่งสกปรกอะไรเนี่ยไปโดนที่ตัวมอเตอร์ได้นะครับและยังไม่พอครับยังมีชุดเบรกด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกล้อซ้ายมือล้อขวาด้านหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกซึ่งดรัมเบรกเนี่ยก็จะทำงานแบบเดียวกับเบรกหน้านะครับและระบบการสะเทือนเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบ telescopic ด้านหน้านะครับเป็นตะเกียบหน้าและเป็นแบบ recoil spring น้ำมันด้านหลังครับคู่ครับซึ่งนี้ให้ความแข็งแรงทนทานและการรับน้ำหนักที่ดีมากเลยครับรวมไปถึงด้านท้ายสุดเลยยังมีครอบกันชนกันชนอันนี้ช่วยป้องกันนะครับปกป้องไม่ให้ของต่างๆเนี่ยมากระแทกมอเตอร์ได้ซึ่งอันนี้ทำให้มอเตอร์เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยและความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือทับทิมสะท้อนแสงชุดใหญ่เลยนะครับติดอยู่ที่นี่เมื่อเราจอดรถนะครับมีรถตามมาด้านหลังเนี่ยเขาจะมองเห็นทับทิมซ้อนแสงเนี่ยนะครับเมื่อเราจอดอยู่นะครับแล้วมีรถตามหลังเรามาเนี่ยมันจะเห็นทับทิมซ้อนแสงเนี่ยซ้อนแสงขึ้นมานะครับอันนี้เพิ่มความปลอดภัยให้เราเขาเห็นเราได้จากระยะไกลครับโครงสร้างอีกอันหนึ่งนะครับที่จะนำเสนอก็คือว่าเป็นโครงสร้างของโครงหลังคานอกเหนือจากเป็นโครงหลังคาแล้วเนี่ยยังใช้จับในการลากจูงเข็นหรือแม้กระทั่งบรรทุกของและใช้สำหรับมัดของติดไว้ด้านหลังด้วยเพิ่มความปลอดภัยแข็งแรงและอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับชิวกระจกด้านหน้าจะมาต่อรับกับโครงหลังคาซึ่งหลังคาเนี่ยเป็นโพลิเมอร์นะครับที่มีความหนาแข็งแรงมากทนทั้งแสง UV นะครับป้องกันสิ่งสกปรกต่างๆที่จะมาโดนผู้ขับขี่รวมไปถึงแสง UV ของนะครับแสงอาทิตย์ด้วยและละอองน้ำได้ด้วยนะครับทั้งหมดที่กล่าวมาเลยเนี่ยนะครับเป็นจุดเด่นและเป็นจุดที่ทำการพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ครับสำหรับรถสามล้อไฟฟ้า MEGA ของ K-LION ในปี 2023 นี้นะครับและสนนราคานะครับอยู่ตรงนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับรถสามล้อไฟฟ้า MEGA เนี่ยก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางนะครับของทาง K-LION รถสามล้อไฟฟ้าได้ทุกช่องทางครับและในคลิปนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะครับเลือกรถสามล้อไฟฟ้าเลือก K-LION สวัสดีครับ